สิ่งที่คุณเห็น ไม่มีอยู่จริง คุณแค่คิดไปเอง ฉันจะทำให้คุณหายสงสัยเอง
ชิวผมรักคุณ
ฉันก็รักคุณ จิว ชิว ริชาร์ด ฉันไม่ยอมให้น้องสาว ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างฉันแน่ แกเป็นคนเปิดศึกครั้งนี้ และฉันจะจบมันเอง
ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะนะขอร้องละปล่อยผมไปเถอะได้โปรดละ
ริชาร์ด เปิดหน่อยริชาร์ด ริชาร์ด ริชาร์ด ริชาร์ดเป็นอะไร
ยกโทษให้ผมด้วยปล่อยผมไปเถอะ
ริชาร์ดเกิดอะไรขึ้นฉันชิวภรรยาคุณไงเป็นอะไรเนี่ย
ชิว ชิว ชิวเธอมานี่เธออยู่ตรงนั้นน่ะ
ริชาร์ดใครอยู่ตรงนั้น
ดู
วิญญาณหลอน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:30 น.